ว่าช่วงนี้สามงวดนี่ถูกถูกถูกติดต่อกันอยู่วันนี้บ่ได้หลายปานใดดอกบางสองแสนนี่ล่ะบางแสนสองแสนนี่ล่ะ
บ้า
ก็ได้หมอลำน้อยมาให้เพิ่นเด้
ขนาดไม่ได้หลายได้นี่ เอางวดนี้หมอลำน้อยเหรอครับแม่
เออ ก็บ่น้อยเด้แพงกว่าบางหันหมอลำน่ะ
อ๋อ
หมื่นแปดพุ่นเด้เด้งวดบางหันหมื่นห้านึง
รอบนี้ รอบนี้หมื่นแปด
มัน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทาง ของ คุณแม่ใจนะครับผมงวดที่แล้ว เก้าสิบ นะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนะครับ เอฟ ซี ครับผม ไม่มีปักเว็บพนันนะครับเนาะช่องจริงคือ สองแสน สามแสน ขึ้นนะครับ เอฟ ซี ครับถ้าเกิดต่ำกว่านั้นเป็น ช่องปลอมนะครับเพจปลอมนะครับให้พ่อแม่พี่น้องระวังด้วยนะครับผมช่องจริงไม่ปักเว็บการพนันนะฮะย้ำนะครับไม่ปักเว็บการพนันนะครับผมถ้าต่ำกว่าแสนลงมานี่คือเป็นช่องปลอมนะครับเนาะเป็นเพจปลอมนะครับให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม นะฮะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางกับคุณแม่ใจกันครับว่างวดนี้คุณแม่มีแนวทางต่องวดฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไหมเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ
คุณแม่คุณแม่
เพิ่นมาหาอันแม่อันหานางติ๊กอยู่ว่าซั่นอัน
สวัสดีค่ะแต่ว่าค่ะแต้มนึงเพิ่น
โอ
โอปอกับอัน
ให้เปิดแต้มนึง
้ครับโอ้
เบิกนาคีว่าซั่นแล้วว่า
วันนี้เดินทางมาหาคุณแม่เลยนะครับเก้าสิบ
อืม
เต็มๆเลยนะแม่เนาะ
เต็มเต็ม
เป็นแม่ของคุณพี่โชคดี
โอ้ กี่งวดแล้วแม่ถูกมาเนี่ย
โอ้ยอันมันก็ถูกเรื่อยๆ
ครับ
ตั้งแต่กับว่าแต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้สามงวดนี่ถูกถูกถูกติดต่อกันอยู่หากบ่ได้หลาย
อื
โอ้
ได้หลายแต่ลูกนั่นล่ะ
ม
อ๋อ
เลขนี่เอามาแต่ไสแม่
อันเลขนี่บ่ได้เอามาแต่ไสพากันฝันเอาซื่อๆกับลูกก็ได้เพราะนี่
โอ
อื้
ฝัน
แล้วก็
ม
เอากับลูกสาว
บอกกันซื้อลางเที่ยแม่ก็ฝันลางเที่ยลูกก็ฝันจั่งซี้ล่ะ
ลูกสาวได้หลายเหรอครับแม่
งวดนี้บ่ได้หลายปานใดดอกบางสองแสนนี่ล่ะบางแสนสองแสนนี่ล่ะ
บ้า
ก็ได้หมอลำน้อยมาให้เพิ่นเด้
ขนาดไม่ได้หลายได้นี่ เอางวดนี้หมอลำน้อยเหรอครับแม่
เออ ก็บ่น้อยเด้แพงกว่าบางหันหมอลำน่ะ
อืม
อ๋อ
หมื่นแปดพุ่นเด้เด้งวดบางหันหมื่นห้านึง
รอบนี้ รอบนี้หมื่นแปด
มันที่แรกว่าเขาฝัน เขาฝันว่าปู่นะดึงแขนไปเอาหมอลำ
ขนาดว่าบ่หลายนี่ขนาดซื้อบ่ได้เดะนี่
ไปเอาหมอลำผู้นี้มาให้ลำ
ครับ
หมอลำประยุกต์
งวดนี้มันอันหลายเนาะ
มันอันมันเลยบ่ได้
เอาพี่โชคดีเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเนียนบ่จ้า
อืม
บ่เขาก็มาซุมื้อเมื่อวานก็มา
โอ้เพิ่นอยู่ทางใด
เมื่อวานก็นอนพักกันบ่ขายก๋วยเตี๋ยวก็นอนอยู่นี่เล่นอยู่นี่เบิดมื้อ้
โอ ยกะสะทางบ่มา
คือสร้างบ่มาแต่เมื่อวานนี่เนาะแม่ก็ยังเว้าบ่เป็น
บัดนี้มื้อใดเพิ่นสิเลี้ยงหมอลำอีกของยินข่าวอยู่เด้
<laughs>
หมอลำมื้อวันที่ยี่สิบสอง
โอ
มันคือ้ยี่สิบสองดีแท้
ยี่สิบสองเอฟ ซี มาได้นะคะ
วันพุธเนี่ย วันที่ยี่สิบสอง
อยู่อยู่ไสก็ยี่สิบสองโอ้มันเป็นมื้อดี
อยู่ลำอยู่นี่เลยลำอยู่วัดนี่คือเก่า
อยู่วัดคือเก่าหม้อง
หม้องเก่า
ตรงเก่านี่บ่ค่ะ
เก่า
ตรงเก่าวัดเก่า
อืม
แม่น
อ๋อ
หม้องเก่านี่ล่ะวัด
หม้องเก่านี่ล่ะโชคบ่ไปจ้างไสดอกโชคสิจ้างมาหาตาปู่แก่นจันทน์นี่ล่ะ
โอ้แสดงว่าพ่อเพิ่นหมอละมักหมอลำเนาะ
อืมเพิ่นเอิ้นปู่แจ่มจันทร์บ่
อ๋อ ชื่อ
ปู่
จ้ะ
เพิ่นชื่อปู่แจ่มจันทร์
แจ่มจันทร์
แม่น
เพิ่นมักหมอลำซิ่งว่าติแม่
อืม
เพิ่นก็มัก
เพิ่นมักม่วน
มักม่วนคือกันขอเพิ่นก็ได้คันเฮ็ดอีหลีทำอีหลีนะ
เจ๊นี่แกถูกติดติดกันหลายงวดเลยนะแม่เนาะ
ถูกอยู่เพิ่น
งวดก่อนเท่าใดก็แม่ห้าแสนติ
อืม
งวดบางหันถูกลาวก็ห้าแสนแต่ว่าเลขไทยเขาก็ถูกอยู่เที่ยละแสนเที่ยละหยังเขาถูก
หาอีกแล้ว อืม
อ่ะอันที่สองแสนนี่ถืออันหวยไทยบ่แม่
อันที่ห้าแสนอันอันนั้นบางหันน่ะอันแสนได้แสนกว่าสองแสนนี่แหละบางมื้อ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์นี่แหม
โอ
โอ้
คันมัน้หาซื้อได้มันสิบ่ได้เป็นล้าน
อันนี้ว่าหาซื้อบ่ได้เด้อพี่น้อง
อืมถ้าซื้อได้เนี่ย
ขนาดว่าหาซื้อบ่ได้เดะนี่
ให้ว่า
อืม
คันซัวซื้อได้คิดเบิ่งเอาโลด
มานอนโทรกันโทรซื้อเลขนอนอยู่กับแม่เนี่ยโทรกันโทรบ่ขายก๋วยเตี๋ยวเด้มื้อ
ซื้อ
อืม
วานนี่ก็บ่เปิด
ตัวเดียวนี่เลยบ่แม่ ตัวเดียวนี่เลยบ่
แม่น
โอ้
โชคมันสิซื้ออั่นหนึ่งศูนย์หนึ่งกับอันหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์นี่
อืม
จ้าเพิ่นบอกตัวนี้แล้วเนาะมื้อนั้นเพิ่นบ
อื
อืมสามตัวมัน
อกเก้า
ก็โทร
ม
บอกตัวนี้
ไปซื้อนำนางติ๊กอยู่
ครับอ่าถูก
ก็ มันหาซื้อบ่ได้
ถูกสองแสนโอ้คักเลยเนาะสมัยก่อนถูกจนได้เททางขึ้นในวัดเลย
แม่นเบิด แม่นเบิดเที่ยหนึ่งก็ล้านแปดเนาะเที่ยหนึ่งก็ล้านห้าเนาะ
เท เออ
เพราะว่าเพิ่น
เท
โอ
ถูกแล้วเพิ่
คอนกรีต
เออ
นเพิ่นเฮ็
ไปหา
แต่ว่า
้
ดอีหลีเนาะ
คันถูกเที่ยละแสนสองแสนบ่ได้บ่ได้คิดถูกตลอด
ครับ
ลูกสาวก็ได้ถูก
อ๋อแสนสองแสนนี่คือบ่บ่คิดเลยว่านับว่าถูกเลย
ลู เออ
ถูกหน่อย
ลูกสาวก็ถูก
อ๋
บ่นั่น
ถูกส่ำนี้
อ สองแสนบ่นับว่าถูกเลย
ถูกเออคันถูกจั่งซี้น่ะถูกมาตลอดทั้งไทยทั้งลาวเขาน่ะ
โอ
โอ้
อืม้ เสียดายเพิ่นบ่อยู่นี่เนาะ
อืม
เนาะจ้ะเนาะ
คันมา
แต่ว่า
สิมาพ้อ
มื้ออื่นน่ะพ้อแน่นอน
อ
อ๋
ื
เพราะ
ม
อ
ว่าเขาสิมีเพราะว่าการไฟฟ้าสิมาลงหม้อให้เขาเขาเพิ่นก็นัดให้มาแต่เช้าแหน่
อืม
อืมเอาเป็นวันที่ยี่สิบสองแค่เดียวโลดเนาะให้เพิ่นฝันเพิ่นสิขอเลข
อืมวันที่ยี่สิบสองโลดมาหาเขานะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนจะขอเลขวันที่ยี่สิบสองเหรอครับแม่
พร้อมเพิ่นสิปล่อยเลขพร้อม
ก็ต้องขออยู่แล้ว
อืม
อืมว่านี่
แต่ของคุณแม่ก็เก้าศูนย์ตรงๆเหมือนกันนะของคุณแม่น่ะคุณแม่ก็ฝันเหรอครับหรือว่าไงครับผมที่เอามา
ฝันบ่
พากันจุดธูป
จุดธูป
แม่น
โอ
ของคุณแม่นะ
้
เอออันตั้งแต่ซื้อแต่แรกหั้นบ่ทันได้จุดซื้อเก้าศูนย์
ครับ
จ้ะ
บัดนี้ไปไปจุดมันได้ตรงตรงกัน
ตรงตัวตัว
มักบ่แม่
มักมันก็หาซื้อบ่ได้
อืม
งวดนี้เด้แม่ฝันไป
โอ้ วันนี้
แม่น่ะบ่ทันได้ฝันอยู่
ติ
แต่มักมีมักไหมแม่
บ่ทันได้จุดธูป
ก็มีมักอ่าก็มักแบบจั่งใดล่ะศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งไปจั่งซี้ล่ะ
ตัวเก่า
โอ
ศูนย์หนึ่งเก้า
เออคิดมักอยู่
้ศูนย์หนึ่งเก้า
ก็ว่าสิซื้อไว้อยู่
ซื้อตัวนำตัวเก่านี่บ่แม่
รอบก่อนเก้าศูนย์นี่ก็มักแบบนี้นะแม่เนาะ
แม่น แม่น
ตัวของเราเนี่ย
เออ
เขาที่บอก
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าบ่
อืม
ศูนย์
บัดนี้สิซื้อศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งว่าซั้นคิดในใจ
แม่หยังก่อนนะ เพิ่นชื่อแม่ใจเนาะ
คิดมักเนี่ยคิดมักก็ว่าสิซื้อซื้อแท้ๆล่ะวะ
อืมแม่ใจ
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หยัง
หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
นะ โอ
บ่ได้กลับยาก้สามสองประตู
อืมแล้วก็มัก
คืออันนี้สิตัดเด่นตัดนำเนาะแม่เนาะ
มักอยู่ แม่นตัว
ตัดเด่นสองตัวนี้มาคู่ใด
สองตัวน่ะติ
จ้า
ครับ
ก็ก็มักศูนย์หนึ่งเก้าน่ะ
สองสอง
สองตัวแม่
สอง
สองตัว
ตัว
ตัวแม่
สองตัวนี่
สอง สองตัวกลับกันเลย
อืมตัดเหรียญเลย
มักทั้ง อ่าตัด
โอ้ตัดเลนเลยมันบ่หลาย
ศูนย์หนึ่งก็เอา
ตัดกัน
ตัวอืม
บ่
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเลย
อืม
นั่น
เออได้ได้สองคู่
ทอกันโลด
ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์อ่า
อืม
สองหนึ่ง
อ
เอาตัดได้ซ้ำนี่ละ
ื ม
อืม
ก็ข้ามามื้อนั้นเที่ยได้เด็ดๆมาเด้
เอา
วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมครับแม่
เที่ย เอ่อเที่ยฝันอยู่ทุ่งนาเที่ยได้เด็ดๆมื้อนั้นเด้จึง
อัน
อืม
รู้จักว่า
นี้ยังบ่ทันฟันธง
บ่
อื
ฟังไปเรื่อยๆเพราะ
ฟันธงเที่ย
ม
เป็นหยังอันวันที่ยี่สิบสองก็ต้องมาพ้อคุณแม่เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ของคุณพี่โชคดี
ก็สิอยู่นำกันพู้นล่ะ
ก็ต้องอยู่นำกันเนาะสิ
อยู่หมอลำนำกันเบิดหมู่พู้นล่ะ
ไปเอาเลขนำผีอยู่หน้าบ่จ้าหรือจั่งใดหรือ
บ่บ่ได้บ่ได้ไปเอาอยู่นะแต่ก็ไปจุดธูปซื่อๆกับยามเลากับเพิ่นก็ไป
โอ้
เพิ่นไปเข้าฝันสิบ่
นอนเฝ้าอยู่พู้นมันก็เข้าฝัน
โอ้ภูมิอยู่
อ๋อ
ซื่อๆ
หน้าเพิ่นแข็งเพิ่นแห้ง
ผู้ ภูมิอยู่นาเพิ่นเข้าฝันให้ซื่อๆงวดงวดออกอิหยังเป็นหนึ่งแปดน่ะ
พา ได้จักงวด
อันหาซื้อบ่ได้หั้นน่ะโต
อืม
เออ
เป๊ะ
เฮ้ย
โอ้
เพิ่นให้คิวบ่แม่
อืม
อือ
ป้าโธ่
ให้คิวอยู่แต่ว่าหั้น
ถ้าเอาภูมิอยู่หน้าซั่นพี่น้องกดรอไว้เด้อพิมพ์ว่ารอไว้
ถ้าเบิ่ง
กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อบาดนี้
นางโชคหั้นล่ะเขาเข้าฝันดี
อ
เอออยากได้อืยู่เด้อล่ะเนาะแม่คันว่าซั่น
ม พี่พี่โชคดีนี่แกจะมีเซนส์เนาะ
อืมเส้น
อืม
อืม
ถูกถูก
ถูกตลอดเลย
แสนหนึ่งคือว่าน้อยไปแล้วไหมโอ้
น้อยแล้วแสน
แสนหนึ่งไม่นับอ่าแสนหนึ่งไม่นับว่าถูก
สองแสน วันนี้สองแสนว่าซื้อบ่ได้ดิ
เออ
ขนาดว่าว่าซื้อบ่ได้นี่สองแสน
ครับ
เดี๋ยวกลับไปก่อน
<laughs> ดับไว้ก่อน
เดี๋ยวบอกลูกชายก่อน
<laughs> ครับ
ฮัลโหลซื้อก็บ่ได้คือกัน
อ๋อตามไว้เด้อคุณแม่
อื ม
อืมเก้าศูนย์มา
มีที่เด็ด
งอนเก้าศูนย์
ให้เพิ่นยกให้เบิ่งพุ่น
เป็นเป็นเลขภูมิใช่ไหมครับแม่แม่ยกให้ลูกดูหน่อย
รอไว้นะคะกดไลค์กดแชร์
อันนี้แม่จะตามเนาะแม่จะ
ครับแม่ครับ
อัน
อันนี้มัก
ซื้อ
อันอันนี้มัก
พิเศษ
แม่มักอืม
มักที่ตาม
อ๋ออันนี้เป็นมักนะครับ เอฟ ซี ครับ
อันนี้เลขมาก
แม่เอามือออกนิดนึงแม่ข้างนี้ โอเคครับแม่ครับ อันนี้ยังไม่ใช่ความฝันนะแม่เนาะ เป็นเลขมักส่วนตัว
บ่ อืมส่วนตัว
จ้า
เลขมักเลขชอบ
งวด งวดเมื่อกี้ก็เก้าศูนย์ก็มักแบบนี้นะแม่เนาะ <laughs> นี่นะครับ แม่ใจนะครับผม เป็นคุณแม่ของคุณโชคดีนะครับเนาะ
จ้า เป็นแม่ของพี่โชคดีนะจ๊ะเนาะ
อืม
อืมเอาแบบนั้นโลด
จ้า
ก็คือวันนี้มาเปิดก๋วยเตี๋ยว วันแรกเลยใช่ไหมครับแม่
มื้อนี้อั่นปิด ปิดเด้ว่าหั้นค้าเฮ็ดหมอลำกับปลูกบ้านก็เลยปิดร้าน
อ๋อ เพิ่งเพิ่งเปิดวันนี้เป็นวันแรก
เออมื้อนี้ก็
อันอัน
ยากหลาย
อืม
อันหมอลำสามารถเมื่อใดก็จ้ะ
วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเดือนนี้เนาะ
แม่นวันพุธนี่ล่ะ
โอ้วันพุธเนาะวันพุธ
วันพุธนี้
เออเพิ่นนัดวันที่ยี่สิบสอง
จ้าเอฟ
เดี๋ยวสิมาตามอีกเนาะ
ซี ผู้ใดอยาก เต้นอาหารกันมาเด้อค่ะเด้อ
แม่เอียงมาทางนี้นิดนึงบัดนี้เอียงมาหาลูกทั้งผีแม่บัดนี้
ครับ อ่าแคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี ครับผม
บ่เป็นหยังค่ะวันที่เก้าสอง
งวดที่แล้วก็เก้าศูนย์เต็มๆ
ฟังแม่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพิ่นจะเก่งใส่กันแม่กับลูกเพิ่น
อืม
อืม
เพิ่นก็สิซื้อนำกันเนาะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เอฟซี
อ่าเป็นแนวทางนะคะ
ครับก็เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ เป็นเลขชอบนะครับผม
แบตสิเบิดแล้วเด้อบัด
ครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม
อืม <chuckles>
ครับอ่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ